สวัสดีค่ะกันค่ะ Durian Rent Prop Shop Condo นะคะ ตอนนี้กันอยู่ที่ BTS Ekkamai ค่ะทุกคน จะบอกว่าโซน Ekkamai นี้นะคะ เป็นย่านธุรกิจที่ฮอตฮิตมาก ๆ เลยนะคะสำหรับสายกินสายเที่ยวสาย hang out ค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นจุดเช็คอิน จุดนัดพบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย หรือว่าชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นนะคะ จะรู้จักโซนนี้เป็นอย่างดี แล้วก็จะพักอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นโซนนี้เขาก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่น หรือว่าห้างสรรพสินค้าสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญ location ที่นี่นะคะ เป็น location ที่ดีมากๆเลยเดินทางสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่า BTS ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ สามารถเชื่อมต่อไปทั้งสุขุมวิทอโศกเพชรบุรี หรือแม้กระทั่งทองหล่อค่ะ แล้ววันนี้กันจะพาทุกคนไปชมโครงการที่อยู่ใกล้ๆ จะเป็นโครงการไหนตามกันไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ตึกสีม่วงตรงนั้นนะคะ และตอนนี้กันก็อยู่ที่โครงการ Noble Reveal Ekkamai ค่ะทุกคน ซึ่งห่างจาก BTS Ekkamai เพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นนะคะ รายละเอียดโครงการจะเป็นยังไง ตามกันไปเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งด้านหน้าโครงการนะคะ ก็จะมีสวนเล็กๆ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ซึ่งคอนโด Noble Reveal Ekkamai นี้นะคะ เป็นคอนโด high-rise สูง 27 ชั้นค่ะจำนวนยูนิตทั้งหมด 273 ยูนิตค่ะทุกคน และที่จอดรถได้ประมาณ 70%นะคะ และที่จะแตกต่างจากคอนโด high-rise ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือส่วนกลางของเขาค่ะ จะอยู่บริเวณชั้น 1 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ และตรงนี้นะคะคือบริเวณล็อบบี้ของโครงการค่ะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อไปที่ฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ ข้างในจะเป็นยังไง ไปดูกันนะคะ และนี่คือบริเวณสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ทุกคน หรือถ้าใครไม่อยากว่ายค่ะ สามารถไปนั่งชิลอ่านหนังสือจิบกาแฟรับลมเย็นๆ ทางด้านนู้นก็ได้นะคะ และห้องนี้ก็เป็นห้องฟิตเนสนะคะ ทุกคน อุปกรณ์ฟิตเนสค่อนข้างครบครันเลยนะคะ และตอนนี้กันจะพาทุกคนไปดูห้องกันนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะคะ และตอนนี้กันพาทุกคนมาอยู่ในห้องแล้วนะคะ ห้องนี้อยู่ที่ชั้น 25 ของโครงการค่ะ ซึ่งเกือบจะ top floor แล้วนะคะ ทุกคน แล้ววิวก็ดีมากด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะมาในคอนเซ็ปต์คอนโดหรูอยู่สบายค่ะ อยู่สบายยังไง อยู่สบายก็คือเป็นห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด 55 ตารางเมตรค่ะทุกคน 55 ตารางเมตร ใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคน และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้นะคะ ก็คือเจ้าของค่ะ เขาตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยที่พื้นเป็นพื้นไม้ค่ะ และเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นภายในห้องสั่งทำใหม่ทั้งหมดค่ะทำมาจากไม้สักทั้งห้องนะคะ ทุกคน ซึ่งไม้สักเนี่ยมีมูลค่า มากๆ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างๆกันก่อนเลยนะคะ เรามาเริ่มกันจากโซนครัวก่อนเลยนะคะ ด้านนี้มีพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นนะคะ และครัวค่ะ เป็นลักษณะของ L shape นะคะ มีตู้เก็บของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันนะคะ เตาไฟฟ้าฮูดดูดควันเครื่องซักผ้าไมโครเวฟค่ะ ซิงค์ล้างจาน และก็ที่วางจานด้านบนค่ะ เชื่อมต่อมาที่โต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะ ไม้สักค่ะ สามารถนั่งได้ 4 ที่นั่งนะคะ หรือว่าจะขยับออกมาในวันที่เรามีแขกนะคะ เพิ่มเป็น 6 ที่นั่งก็ได้ค่ะ เชื่อมต่อมาที่บริเวณ living room นะคะ living room ก็กว้างมากเลยค่ะทุกคน และระเบียงเขาก็กว้างมากเลยค่ะ เราสามารถออกไปยืนรับลมชมวิวได้นะคะ เพราะว่าทิศนี้เป็นทิศตะวันออกไม่ร้อนเลยล่ะค่ะ จะได้แค่แดดตอนเช้าเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้ววิวก็สวยมากค่ะ และตอนนี้เราอยู่ในห้องนอนแล้วนะคะ ห้องนี้มาพร้อมกับที่นอน king size ค่ะ นุ่มๆ แบบนี้นะคะ พร้อมกับวิวที่เป็นวิวเดียวกับ living room แล้วระเบียงก็กว้างมากเช่นกันค่ะ และห้องนอนก็กว้างมากนะคะทุกคน วางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าและมีห้องน้ำในตัวค่ะ ตู้เสื้อผ้ามาพร้อมกระจกบานใหญ่แบบนี้นะคะ เก็บของได้เยอะมากค่ะ แล้วก็มีตู้เสริมตรงนี้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ และห้องน้ำก็กว้างมากนะคะทุกคน มาพร้อมซิงค์ล้างหน้าสุขภัณฑ์ และก็อ่างอาบน้ำด้วยค่ะ มี shower แบบนี้นะคะอาบไปแช่ไปค่ะ ผ่อนคลายหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศของห้องที่การนำเสนอในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าใครที่ต้องการคอนโดไซส์ใหญ่คอนโดหรูอยู่สบายนะคะ แนะนำห้องนี้เลย เพราะว่าที่นี่ค่ะ สามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตสำหรับคนเมืองนะคะ ชอบกินชอบเที่ยวชอบเช็คอินต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าแถวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลย นอกจากจะมีร้านอาหารชิคๆ cool ๆเยอะแยะมากมาย ห้างสรรพสินค้าอย่างเกตเวย์ Ekkamai หรือดองกี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ และโรงพยาบาลสุขุมวิทก็อยู่ไม่ไกลนะคะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับสายบุญยังมีวัดท่าทองด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ที่นี่ค่ะ ครบจบและถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะซื้อก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะ ห้องนี้ owner กระซิบมาว่า สามารถซื้อได้ทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ มีโควต้าสำหรับชาวต่างชาติเหลืออยู่ด้วยนะคะ หรือใครเอาฉันอยากลองเช่าอยู่ก่อนก็ได้เลยค่ะและโครงการ Noble Reveal Ekkamai นี้นะคะ เป็นโครงการที่ location ดีมากๆ อย่างที่กันบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าที่นี่ค่ะมันสามารถเชื่อมต่อไปที่สุขุมวิทอโศกนะคะ เพชรบุรี หรือแม้กระทั่งทองหล่อได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ และสำหรับเจ้าของห้องท่านใดนะคะ มีห้องที่อยากฝากเช่าหรือว่าฝากขาย resale ก็ติดต่อ Durian Rent Prop ได้เลยนะคะ ยินดีบริการค่ะ และคลิปหน้ากันจะพาทุกคนไปชมโครงการไหน ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด subscribe เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆค่ะ แล้วคลิปหน้าเจอกันนะคะ